ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะทำการติดตั้งแล้วก็ใช้งานโมดูลเกี่ยวกับการนับผู้เข้าชมเว็บไซต์นะคะ เราได้ดาวน์โหลดโมดูลนี้มาแล้วนะคะ ชื่อว่า Visitor Counter นะคะ ซึ่งวิธีการติดตั้งนะคะ ให้เราไปที่หน้าผู้บริหารเว็บนะคะ ไปที่ส่วนเสริมนะคะ การจัดการส่วนเสริม อัปโหลดแพ็กเกจที่ติดตั้งไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ พอเลือกไฟล์ให้เราไปที่ที่ที่เราเก็บโมดูลนับจำนวนผู้เข้าชมเว็บไว้นะคะ เราก็คลิกที่โมดูลนะคะ จะเป็นการซิปไฟล์ไว้นะคะ แล้วก็เลือก แล้วกด Open นะคะ อัปโหลดและติดตั้งค่ะ เพื่อติดตั้งโมดูลนี้เข้าระบบเว็บไซต์ Joomla ของเรา รอสักครู่นะคะ จะระบบจะบอกว่าติดตั้งแพ็กเกจสำเร็จค่ะ การใช้งานก็ไปที่ส่วนเสริมนะคะ การจัดการโมดูลค่ะ ก็จะพบกับโมดูลที่เราติดตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ Win Winaora Visitor Counter นะคะ ซึ่งสถานะก็คือปิดการใช้งานอยู่นะคะ แล้วก็เปิดการใช้งานนะคะ แล้วไปทำการกำหนดตำแหน่งให้โมดูลนี้เพื่อแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์นะคะ โดยไปที่โมดูล Winaora Visitor Counter ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ เปลี่ยนชื่อโมดูลใหม่นะคะ เป็นนับจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์นะคะตำแหน่งนะคะ จะไว้ทางด้านซ้ายนะคะ ก็เลือกที่ position สี่ นะคะ left middle ค่ะ คลิกเลือก position สี่ นะคะ ก็จะปรากฏ position สี่ ขึ้นมา ต่อมานะคะ เราจะตั้งค่าพื้นฐานให้กับโมดูลนับจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์นะคะ เราจะเปลี่ยนคำนะคะ today ก็กลายเป็นวันนี้ค่ะ yesterday เมื่อวานนี้ this week สัปดาห์นี้ last week สัปดาห์ที่แล้ว this month เดือนนี้ last month เดือนที่แล้ว all ก็คือรวมทั้งหมดนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนค่าพื้นฐานได้แล้วนะคะ เราก็ จะเห็นรูปแบบของ โมดูลนับจำนวนผู้เข้าชมเว็บเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาการกำหนดการแสดงผลเมนูนะคะ ให้เลือกเฉพาะหน้าที่เลือกนะคะ Main Menu คือเลือกทั้งหมดนะคะ Top Menu คือเลือกทั้งหมด User Menu ก็เลือกทั้งหมดนะคะ ข้อมูลจังหวัดไม่เลือกนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่เลือก เพราะไม่ต้องการให้แสดงผลที่หน้านี้ค่ะ เมื่อกำหนดค่าทุกสิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บันทึกและปิดค่ะ เมื่อทำการบันทึกและปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์นะคะว่า โมดูลนับจำนวนผู้เข้าชมเว็บ แสดงผลหรือไม่นะคะ แสดงผลโมดูลการนับจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์นะคะ เกิดความผิดพลาดที่เทมเพลตนะคะ ไม่รองรับการใช้โมดูลนี้นะคะทำให้ระยะของช่องมีความผิดเพี้ยนไปจากการแสดงผลมากนะคะ ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาก็คือให้เราไปเปลี่ยนเทมเพลตใหม่นะคะ โดยไปที่ ส่วนเสริมนะคะ โดยไปที่ส่วนเสริมนะคะ เลือกการจัดการเทมเพลตค่ะ เลือก โมดูลใหม่นะคะ ปกติเราใช้ทีมซ่า เจ ยี่สิบห้า นะคะ ให้เราเลือกโดยใช้โมดูลใหม่ ก็คือแบบ default ไปก่อนนะคะ คลิกตั้งค่าค่ะ ให้เป็นรูปดาวสีเหลืองนะคะ เสร็จแล้วดูหน้าเว็บค่ะ ก็จะปรากฏ โมดูลนับจำนวนผู้เข้าชมเว็บนะคะ ที่แสดงเป็นปกตินะคะ ณ ตรงนี้ ก็จะปรากฏโมดูลเข้าชมเว็บนะคะ ที่แสดงเป็นปกติค่ะ ไม่มีความผิดพลาดอะไรนะคะ การแสดงผลของโมดูลนะคะ ถ้า โมดูลไม่รองรับกับเทมเพลตก็จะเกิดความผิดพลาดได้ค่ะ ดังนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการนะคะ เมื่อได้เทมเพลตใหม่แล้วก็มาแต่งเทมเพลตใหม่ ค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะสามารถประยุกต์ใช้การใช้งานได้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Joomla ค่ะ ขอบคุณค่ะ